ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอธิษพร อินทฤทธิ์ ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ประวัติส่วนตัว นางสาวอธิษพร อินทฤทธิ์ อายุ สามสิบห้า ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ประวัติการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สำเร็จระดับชั้นประถมศึกษา ณ โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาขอนแก่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ณ โรงเรียนขามแก่นนคร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาชั้น ปวช วิชาเอกสัตวศาสตร์ ณ วิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำเร็จชั้น ปวส วิชาเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ณ ขอนแก่นบริหารธุรกิจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอนชั้นอนุบาลหนึ่ง โรงเรียนนาคำพิทยาสรรค์ จังหวัดขอนแก่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอนชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนนาคำพิทยาสรรค์ จังหวัดขอนแก่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน สอนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงสาม โรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ จังหวัดขอนแก่น ชั่วโมงปฏิบัติงาน วันจันทร์ สอนประจำชั้นอนุบาลสอง หก ชั่วโมง วันอังคาร สอนประจำชั้นอนุบาลสอง หก ชั่วโมง วันพุธ สอนประจำชั้นอนุบาลสอง หก ชั่วโมง วันพฤหัสบดี สอนประจำชั้นอนุบาลสอง หก ชั่วโมง และวันศุกร์ สอนประจำชั้นอนุบาลสอง หก ชั่วโมง รวม สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูเวรประจำวันอังคาร สอง งานวิชาการปฐมวัย สาม งานดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับประถมวัย สี่ เจ้าหน้าที่การเงินระดับปฐมวัย และ ห้า งานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ด้านที่หนึ่ง ผลการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา และแต่งกายถูกต้องเหมาะสม หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น ความเสียสละ มีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจ การมีมารยาทที่ดี ให้ความรักและความเมตตาต่อศิษย์ ปฏิบัติตามแบบแผนระเบียบข้าราชการ หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติงานอาชีพที่สุจริต และมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ พัฒนาตนและพัฒนางานในหน้าที่เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศหรือมืออาชีพ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ข้าพเจ้าได้ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด เช่น การพนัน เที่ยวกลางคืน บุหรี่ ของมึนเมา กัญชาและยาเสพติด เป็นต้น หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่นเต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้องแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งในและนอกเวลาราชการ รักษาชื่อเสียงเกียรติภูมิของความเป็นครู สถานศึกษา และหน่วยงานที่สังกัด เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพของตน ไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และพร้อมที่จะปฏิบัติงานนั้นให้สำเร็จ หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ด้านที่สอง ผลการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถให้ได้มีเวทีแสดงออก ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาตนเอง สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียนโดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องและผู้เรียนมีความสุข อีกทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตและการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์และมีการจัดรวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำสารสนเทศและเอกสารประจำวิชาอย่างถูกต้อง สามารถเข้าถึงและใช้ระบบสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม การอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เมื่อเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรม ข้าพเจ้าทำการบันทึกและสรุปผลการเข้าร่วมกิจกรรม นำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเองและผู้เรียน และรายงานผลให้ผู้บริหารรับทราบอยู่เสมอ สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจ จากคำสั่งที่ได้รับมอบหมายงาน ช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ ร่วมกับคณะครูในโรงเรียนวางแผนเพื่อพัฒนาวิชาชีพครู โดยมีการร่วมการประชุม การอบรมเกี่ยวกับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น สองจุดห้า งานกิจกรรมของสถานศึกษา ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสม สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษา ผู้รับการประเมิน นางสาวอธิษพร อินทฤทธิ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ